ความเคลื่อนไหวของจีนในการคุมแร่หายากอย่างเข้มงวดทำให้ผู้นำสหรัฐขู่ว่าจะขึ้นภาษีอีก 100% และเดินเกมเพื่อชิงห่วงโซ่อุปทานแร่หายากในหลายประเทศนะครับ 3 ประเทศล่าสุดก็คือไทยมาเลเซียและญี่ปุ่น ที่เพิ่งลงนาม MOU และข้อตกลงกับสหรัฐในการเดินทางเยือนครั้งนี้ไปนะครับสหรัฐยังไปจับมือกับออสเตรเลียก่อนหน้านี้ลงทุน 3,000 ล้านดอลลาร์ในช่วง 6 เดือนข้างหน้าครับโดยสหรัฐจะได้สิทธิ์เข้าถึงแหล่งแร่สำรองและระบบโครงสร้างพื้นฐานด้วย นอกเหนือจากออสเตรเลีย ปากีสถานก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ลงนามข้อตกลงมูลค่า 500 ล้านดอลลาร์กับสหรัฐ ให้สิทธิ์ US Strategic Metals เข้าถึงพลวงและทองแดงนะครับยูเครนก็เปิดทางให้สหรัฐเข้าถึงเหมืองแร่ไม่ต่ำกว่า 100 แห่งทั่วประเทศ เพื่อแลกเปลี่ยนกับการรับประกันความมั่นคงเช่นกัน และผู้นำสหรัฐยังเป็นตัวกลางเจรจาสันติภาพระหว่าง DR คองโกกับรวันดา 2 ประเทศในแอฟริกา ในข้อตกลงเปิดทางให้สหรัฐสามารถเข้าถึงแหล่งแร่ของทั้งสองประเทศ เพื่อแลกเปลี่ยนกับหลักประกันความมั่นคงเช่นกันนะครับ